ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับ New Yamaha TMAX Tech Max ต้องบอกว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่ล่าสุดนะ เป็น gen ที่ เก้า แล้วนะครับ เปิดตัวมาสดๆ ร้อนๆ วันนี้มีโอกาสได้มาทำการทดสอบขับขี่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าฟีเจอร์ออปชันที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมีอะไรบ้าง และจะสู้กับ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ ที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ได้หรือเปล่ารุ่นไหนน่าใช้กันไปชมกันครับ สำหรับ New Yamaha TMAX Gen ที่ เก้า นะครับ ก็เปิดตัวมาด้วย สอง รุ่นเหมือนเดิมนะครับ ราคาเริ่มต้นในรุ่น Standard เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็คันนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ รุ่น Tech Max เนี่ยราคาค่าตัวจะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ก็ต้องบอกว่าเป็นราคาเดิมไม่ปรับเพิ่ม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ บอกเลยว่าออปชันฟีเจอร์จัดเต็มมากยิ่งขึ้นนะ โดยเฉพาะในรุ่น Tech Max บอกเลยว่าครั้งนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยรูปลักษณ์ดีไซน์ภายนอกเนี่ยถ้าคุณมองผ่านๆเนี่ยก็อาจจะใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าคุณดูที่ด้านหน้าเนี่ยเห็นด้านหน้าปุ๊บเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่แตกต่างชัดเจนเลยก็คือในเรื่องของชุดแฟริงด้านหน้านะครับ อันนี้ออกแบบใหม่ทั้งหมดเลย รวมไปถึงตัวไฟหน้านะครับ ครั้งนี้ก็ออกแบบมาใหม่ทางยามาฮ่าเขาบอกว่าไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นแบบ T-shape นะ จะมีไฟ Daytime Running Light แล้วก็มีตำแหน่งไฟสูงไฟต่ำคืออยู่ในโคมเดียว แล้วก็ออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวรูปลักษณ์ดีไซน์เนี่ยทางยามาฮ่าบอกว่าปรับมาครั้งเนี่ยให้มันมีความเป็นผู้ใหญ่นะสุขุมมากยิ่งขึ้นเป็น big scooter ระดับพรีเมียมนะด้านบนขึ้นไปมากยิ่งขึ้น อาจจะไม่ได้โฉบเฉี่ยวสปอร์ตเร้าใจเหมือนกับ gen เก่า แต่ว่าตัวใหม่เนี้ยก็สวยไม่แพ้กัน แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับในรุ่น Tech Max เนี่ยถ้าเห็นล้อเป็นนี่ปัดเงาแบบนี้นะ Machine Cut นะครับบอกเลยว่านี่คือ Gen เก้า ก็คือจะมีการ milling นะครับในส่วนของขอบล้อแม็กด้านข้างเนี่ยเป็นแบบ Machine Cut นะครับเนี่ยถ้าเห็นเป็นล้อปัดเงาๆแบบนี้นะครับรู้ไว้เลยว่านี่คือ TMAX Gen ใหม่แล้วก็เป็นตัว Tech Max ด้วยนะนี่ล้อเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวล้อเนี่ยก็ยังเป็นล้อ forged เหมือนเดิมนะครับน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ระบบเบรกดิสเบรกอันนี้เหมือนเดิมนะก็เป็นจานดิสคู่นะครับแล้วก็ปั๊มเบรกเป็นแบบ radial mount แล้วก็เป็นปั๊มเบรกของ a d v i c นะด้านหน้า สี่ pot อันนี้มาตรฐานอยู่แล้วโช้คอัพหัวกลับ upside down อันเนี้ยระบบช่วงล่างนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยเหมือนเดิมไม่ได้มีการปรับปรุงหรือว่าอัปเกรดขึ้นมานะด้านหน้า upside down ด้านหลังเป็นแบบ monocross นะครับก็จะเป็นระบบที่เป็นการดึงนะของระบบช่วงล่างใครที่ไม่เคยสัมผัสหรือว่าไม่เคยขี่ใน Yamaha TMAX เนี่ยบอกเลยว่าถ้าคุณได้สัมผัสเนี่ยเหมือนกับ นั่งอยู่บนโซฟานุ่มๆที่สามารถเคลื่อนที่ได้เลยนะระบบช่วงล่างเขาดีอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ถูกอัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นมาแต่สิ่งที่ Gen เก้า เนี่ยอัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับในส่วนของล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยมีการติดตั้งในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับมีการตรวจวัดนะครับการหมุนของล้อหน้าและล้อหลัง นอกเหนือไปจากระบบ traction control ที่มันจะต้องบังคับให้หมุนสัมพันธ์กันแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ทาง Yamaha ใส่แกน ไอ เอ็ม ยู มาให้กับเจ้า TMAX คันนี้ ซึ่งเจ้าแกน ไอ เอ็ม ยู ที่เพิ่มมานี้นะครับก็จะพ่วงมาด้วยกับระบบ Brake Control นะครับหรือว่า บี ซี นะซึ่งตรงนี้มันจะสั่งการจ่ายน้ำมันเบรกนะครับด้วยระบบไฮดรอลิกเนี่ยให้การเบรกเนี่ยแม่นยำมากยิ่งขึ้น แม้ว่าคุณเนี่ยขี่เข้าโค้งอยู่กำเบรกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วปรากฏว่าเลี้ยวไปแล้วเนี่ยโค้งมันพับหักศอกหนักกว่าเดิมเนี่ยต้องกดเบรกเพิ่มเนี่ยไม่ต้องครั้งนี้ตัวรถนะครับมีแกน ไอ เอ็ม ยู แล้วคำนวณจากองศาการเอียงของตัวรถการหมุนสัมพันธ์ระหว่างล้อหน้าและก็ล้อหลังนะครับมันจะสั่งการนะครับตัว brake control เนี่ยสั่งการจ่ายน้ำมันเบรกมากขึ้นนะก็เป็นเหมือนกับระบบเสริมแรงเบรกนะเป็นการเอาข้อดีของระบบเสริมแรงเบรกของรถยนต์นะครับแล้วก็ Cornering เอ บี เอส ในรถ sport bike หรูๆนะครับมาใส่เพิ่มเติมคุณสามารถเข้าโค้งได้ปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคุณกำเบรกนะน้ำหนักเท่าเดิมแต่ว่าแรงเบรกที่ใส่เข้าไปที่ล้อเนี่ยมันมากขึ้นให้เองอัตโนมัติ แล้วก็คุณจะไม่รู้สึกเลยว่าคุณกดเบรกมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวก้านเบรกเนี่ยจะไม่มีแบบแรงกดมากขึ้น แต่ว่าตัวเบรกจะจับ ไปที่ตัวดิสเบรกมากขึ้นให้คุณเองโดยอัตโนมัติ เพราะว่าตัวรถมีแกน ไอ เอ็ม ยู เพิ่มเติมเข้ามา นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ทาง Yamaha ใส่แกน ไอ เอ็ม ยู ใน TMAX ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอครับ ครั้งนี้ก็อัปเกรดนะครับ interface ใหม่ทั้งหมดเลย ยู ไอ ซี ไอ นะครับ ปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ก็ยังเป็นจอที่แสดงผลแบบดิจิตอลเต็มระบบเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยสามารถเลือกการแสดงผลที่ละเอียดมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ใส่ระบบตรวจวัดแรงดันลมยางมาให้นะ เป็นระบบ ที พี เอ็ม เอส เหมือนกับในรถยนต์นั่นเองนะนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ Tire front นะค่าลมยางเท่าไหร่ tire rear นะครับทั้งล้อหน้าล้อหลังบอกหมดเลย เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยต้องปล่อยให้ตัวรถเนี่ยมัน วิ่งก่อนอ่าให้ตัวล้อมันหมุนก่อน เพราะว่าตัว ที พี เอ็ม เอส เนี่ยใส่เซ็นเซอร์ไว้ที่ล้อหน้าล้อหลังอย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้จะตรวจวัดได้หมดเลยนะครับ เมื่อลมรั่วโดนตะปูอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนอัตโนมัติให้เลย อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆ แล้วก็การแสดงผลอะไรต่างๆเนี่ยละเอียดมากยิ่งขึ้น สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายขึ้น เพราะว่ามีตัวประกับแฮนด์ที่เป็นจอยสติ๊กตัวนี้นะครับ แล้วก็ในรุ่น Tech Max เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อในส่วนของแอปพลิเคชันนะ ระบบ Y Connect อะไรต่างๆ อันนี้เชื่อมต่อได้เหมือนเดิมนะ Audio ฟังเพลงโทรศัพท์ สภาพอากาศนะครับ ผ่านระบบบลูทูธอันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจนะ ก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ windshield ก็ปรับไฟฟ้านะ ก็ปรับที่ตัวหน้าจอตรงนี้เนี่ยก็ปรับเนี่ยนะ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อ่าก็ครบนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับกับ Grip Warmer ก็คือ Heat Grip นั่นเองนะ คุณก็ตั้งค่านี่เปิดนะครับ เบอร์ สอง เบอร์ สาม นี่นะ Heat Grip เปิดที่ตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางของตัวรถนะครับ มองด้านนอกเนี่ยอาจจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะ แต่จริงๆเนี่ยภายในเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นในส่วนของ Air Intake นะ เป็นท่อดูดอากาศนะครับ ภายในเนี่ยปรับเปลี่ยนใหม่เลยให้อากาศมันดูดเข้าห้อง ไอ ดี เนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการเผาไหม้ที่ดีขึ้น ตรงเนี้ยภายในเนี่ยเข้ากรองอากาศตรงเนี้ยอัปเกรดใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ตัว Tech Max เนี่ยตัวเบาะนั่งเนี่ยเขาก็มีการหุ้มหนังที่พิเศษกว่า ตัวเบาะเนี่ยก็เป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเบาะก็ยังเป็นแบบนี้นะครับ เป็น สอง ตอนยกระดับผู้ซ้อนท้ายแบบนี้นะ มีพนักพิงของผู้ขับขี่นะ นั่งสบายมากๆนะครับ แล้วก็เบาะของ Yamaha TMAX เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถ Big Scooter ที่ขี่แล้วขาไม่กางนั่งได้นะครับ ความสูงจากพื้นเนี่ยก็ไม่สูงมากอ่ะเดี๋ยวคร่อมให้ดู เวลาเรานั่งขับขี่เนี่ยก็จะอยู่ในสรีระนะครับท่วงท่าลักษณะการขับขี่แบบนี้นะก็อยู่ในท่าที่สบาย สามารถที่จะยืดขาแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าตรงที่วางเท้าเนี่ยมีให้สอง step นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยพื้นที่เหลือเฟือนะ แล้วก็ถ้าเอาตัวรถตั้งลงมาอึ๊บอ่า ตัวรถตั้งลงมาอ่ะถ้าเอาขาลงสองข้างนะครับ ผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรก็จะเขย่งแบบนี้ แต่คุณก็สามารถสไลด์ตูดนะ ก็เหยียบแบบนี้นะครับ ขาก็ข้างหนึ่งก็สามารถวางได้แบบเต็มเท้า ถามว่าความสูงจากเบาะถ้าเทียบกับตอนขี่ใน Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ อันไหนเก้งก้างกว่ากันนะครับ ก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าความกระชับนะครับของตัวเบาะนั่งเนี่ย Yamaha TMAX เนี่ยให้ความกระชับที่มากกว่านะครับ แล้วก็ตัวถังน้ำมันเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะ ก็ตำแหน่งเดิม แล้วก็การเปิดเบาะเนี่ยก็จะเปิดแบบเปิดไปข้างหลังนะครับ U-Box ขนาดพื้นที่ก็เล็กพอๆกัน อาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเจ้า Big Scooter ทั้ง สอง รุ่นมากมายนักนะครับ อาจจะสู้ในตัวรุ่นน้อง สามร้อย กันไม่ได้นะ แต่รถแบบนี้นะส่วนมากก็เอาไปติดปี๊บเดินทางท่องเที่ยวขี่สบายๆชิลๆมากกว่านะ แต่ถามในเรื่องของความสบายท่าทางการนั่งการขี่อะไรต่างๆเนี่ย TMAX ขี่สบายมากๆนะครับ แล้วก็การควบคุมรถอ่ะจอดติดไฟแดงเข็นอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างที่จะคล่องตัวตัวรถน้ำหนักก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะ สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมสำหรับตัว Tech Max นะครับอ่ะเดี๋ยวตั้งขาคู่ให้ดูนะครับ ไม่ได้หนักมากอ่ะเหยียบปุ๊บเนี่ยเห็นไหมสบายสบาย ส่วนในเรื่องของ performance นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ส่งผลถึงในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะครับ แม้ว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะไม่ได้มีการอัปเกรดเลยนะ เครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียงเหมือนเดิมนะครับ ห้า ห้าร้อยหกสิบสอง ซีซี นะครับ อันเนี้ยเครื่องยนต์เนี่ยทุกอย่างยกมาจาก gen เก่าหมดเลย ทุกคนที่เคยสัมผัสหรือว่ารู้จักในตัว TMAX อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีถึงเรื่องความดุดัน พละกำลัง อัตราเร่งช่วงต้นจี๊ดจ๊าดติดมือนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในกลุ่มที่เป็น Big Scooter ก็มีแค่ TMAX รุ่นเดียวในตลาดเท่านั้นนะ แต่ถ้าถามผมผมขี่มาแล้วในตัว Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์นะ ถ้าเทียบกับ TMAX ตัวเก่าก็ต้องบอกว่าอัตราเร่งช่วงต้นเนี่ย TMAX เนี่ยจะดุดันกว่า แต่ครั้งนี้ครับ Yamaha เขาปรับ character ใหม่นะ แม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมก็ตามนะครับ แต่ว่าปรับให้มันมีความสุขุม ขี่ง่าย smooth นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ก็ไปท้าชนกับระบบเกียร์ ดี ซี ที ของ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ ไปเลยนะครับ สิ่งที่อัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวชุดคลัตช์นะครับ ในส่วนของตุ้มเม็ดถ่วงน้ำหนักภายในเนี่ยจากเดิมใช้เป็น สิบสอง ตุ้มมี สิบสอง เม็ดครั้งนี้ปรับมาเหลือ สิบ เม็ดมีการปรับน้ำหนักตัวเม็ดใหม่นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนในส่วนของสปริงคลัตช์ใหม่นะอ่านี่คือการอัปเกรดนะครับแล้วก็มีการปรับจูนในส่วนของตัวกล่อง อี ซี ยู ใหม่นะกราฟ แรงม้าแรงบิดเนี่ยช่วงต้นมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่า output กำลังเนี่ยแรงม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ยทุกอย่างเท่าเดิม อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ว่า character ของตัวรถเนี่ยขี่มาแล้วก็ต้องบอกว่ามีความ smooth นุ่มนวลมากขึ้น ออกตัวเนี่ยไม่กระโชกโฮกฮากเหมือนเดิมนะไปได้แบบ smooth smooth แบบสุขุมมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะแต่ว่าสายซิ่งอาจจะแบบเฮ้ยอ้าวแล้วมันสุขุมแบบนี้ผมอยากได้รถแบบดิบๆ คุณไปใช้โหมดการขับขี่โหมด S นะครับ TMAX เนี่ยจะมี สอง โหมดการขับขี่ก็คือโหมด S กับโหมด T นะครับโหมด S กับโหมด T ครั้งนี้มีการปรับจูนในส่วนของกล่อง อี ซี ยู ให้มันมีความแตกต่างในส่วนของกราฟเนี่ยที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าคุณจะขี่ในเมืองรถติด ไม่ต้องการคันเร่งที่มันแบบโอ้โหดึงหลังหงายขนาดนั้นนะครับ คุณใช้โหมด T ขี่ มันจะ smooth นุ่มนวลมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณออกมาซิ่งต้องการความเร้าใจตามสไตล์แบบ TMAX เนี่ยคุณก็ใช้โหมด S ซึ่งตรงนี้มันจะแตกต่างจากเดิมชัดเจน และในส่วนของตัวชุดท่อไอเสียนะครับ ครั้งนี้ก็มีการเพิ่มเซ็นเซอร์ ซี โอ ทู เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็เป็นค่ามาตรฐานของ Euro ไฟว์ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย Yamaha TMAX นะครับ ผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro ไฟว์ Plus แล้วก็ในส่วนของคอท่อไอเสียนะครับ ก็มีการนำเทคโนโลยี TIG Welding เนี่ยเข้ามาใช้ ซึ่งเทคโนโลยี TIG Welding เนี่ยก็ใช้อยู่ในรถสปอร์ตอย่าง Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน เลยนะ ตัว Yamaha TMAX เนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีนี้มาเช่นเดียวกันนะครับ ครั้งนี้เนี่ยทาง Yamaha บอกว่านะครับในส่วนของการปรับนะครับตัวรับอากาศเข้ากรองอากาศนะครับที่ตรงกลางนะครับแล้วก็การปรับในส่วนของตัวคอท่อไอเสีย การใส่เซ็นเซอร์ ซี โอ ทู เข้าไปเนี่ย เวลาขับขี่ใน Yamaha TMAX ครั้งนี้นะครับ จะไม่ได้ยินเสียงหม้อกรองอากาศที่มันอู้อี้อู้อี้เหมือนเดิมแล้ว ครั้งนี้จะได้ยินเสียงท่อไอเสีย แล้วก็เสียงเครื่องยนต์ที่เร้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยครับสำหรับสมรรถนะการขับขี่ใน New Yamaha TMAX Tech Max นะวันนี้ได้มาสัมผัสนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงต้นของการเดินทางเนี่ยเราขับขึ้นเขาใหญ่กันนะก็เป็นการทดสอบในเรื่องของการเข้าโค้งแรงต่างและแน่นอนไฮไลท์นะครับแกน ไอ เอ็ม ยู มาแล้วระบบ Brake Control มาแล้วการควบคุมน้ำหนักเบรกในโค้งอย่างที่บอกไปนะว่าครั้งนี้ New Yamaha TMAX เนี่ยทำได้อัจฉริยะมากยิ่งขึ้น การแตะเบรกอะไรต่างนะครับมีความ smooth นุ่มนวลนะครับแล้วก็น้ำหนักการเบรกเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำแม้ว่าไม่ได้กดแรงมากนะครับแต่ว่าการชะลอรถหรือว่าการพับโค้งแรงต่างเนี่ยตัวรถมัน linear brake ให้มันมีความ balance นะครับกับองศาการเอียงของตัวรถ เราอาจจะไม่ได้กดเบรกจนหนักจนเกินไป เพียงแต่ว่าตัวรถเนี่ยมันชะลอความเร็วให้สามารถพับโค้งนะครับรับกับองศาการเอียงของตัวรถได้ balance มากยิ่งขึ้น แม่นยำมากยิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้มันทำให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยมากขึ้น อย่างที่คุณเห็นในภาพนะครับ การขับขี่ขึ้นเขาใหญ่ช่วงหน้าฝน โอ้โห ขี้ตาไคร่นะ ถนนลื่นนะครับ แต่เราก็เข้าโค้งกันด้วยความเร็วแบบสบายๆเลย อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของ New Yamaha TMAX ที่อัปเกรดมา ส่วนในเรื่องของ feeling การขับขี่นะครับ อัตราเร่งสมรรถนะการขับขี่นะ ก็อย่างที่บอกไปว่าครั้งนี้character ของตัวรถมีการปรับให้มันสุขุมมากขึ้น คุมง่ายมากขึ้น ขี่ง่ายมากขึ้น มือใหม่ไม่เคยสัมผัส TMAX มาก่อนเลย มาขี่ครั้งแรกก็ต้องบอกว่าขี่ได้เหมือนกับรถสกูตเตอร์ไซส์ สามร้อยซีซีแบบนั้นเลยนะ คุมง่ายมากๆนะ อัตราเร่งอาจจะลดความหวือหวาลงไปบ้างนะครับในโหมด T แต่ว่าถ้าคุณใช้โหมด S เนี่ยโอเคแหละช่วงต้นอาจจะไม่ได้ดึงหงายท้องเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันก็ขึ้นได้สุขุมมากขึ้น แต่ว่าความเร็วกลางจนถึงปลาย อันนี้ก็ยังลื่นไหลแล้วก็ติดมือเหมือนเดิมนะครับ ความเร็วสูงสุด top speed ของ TMAX เนี่ยถ้าเทียบกับ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ อาจจะต่างกัน diff กันนิดนึงนะครับ คันนี้ทำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ ที่เคยขี่มาเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่า ซี ซี ห่างกันเกือบเกือบสองร้อย ซี ซี นะเพื่อนๆ แต่ว่าความเร็วสูงสุดห่างกันเพียง สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะ แล้วก็ในส่วนของอัตราเร่งช่วงต้นช่วงกลาง ผมบอกเลยขี่ออกทริปไปด้วยกันไม่หนีกัน ไม่หนีกันนะครับ ไปด้วยกันได้ อัตราเร่งก็ถือว่าปรับมาครั้งนี้มันขี่ง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าใครเป็นสายซิ่ง เคยได้ยินสมญานามของ TMAX มาก็ต้องบอกว่าในตัวโฉม Gen เก้าเนี่ยอาจจะปรับใหม่แล้วนะ ไม่เหมือนเดิม อาจจะไม่ได้ตืดเหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าก็ยังขี่สนุกอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของการควบคุมนะครับ ระบบ handling ช่วงล่างอะไรต่างๆก็ต้องบอกว่า ก็เป็น TMAX ที่ขับง่ายนะครับ คุมง่ายนะครับพลิกรถซ้ายขวาอะไรต่างๆขี่ได้คล่องตัวขี่ในเมืองก็ได้ ขี่ออกทริปวันนี้พับโค้งซ้ายโค้งขวาอะไรต่างๆไม่มีปัญหาเลยนะ เป็นระบบช่วงล่างที่ไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนอยู่แล้ว ก็ให้มาครบจัดเต็มอยู่แล้วนะ ขี่ได้นั่งสบาย เดินทางไกลๆออกทริปแบบนี้นะก็ไม่เหนื่อยล้าเลยนะครับ โดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าก็เป็น big scooter อีกหนึ่งรุ่นที่ครองใจใครหลาย ๆ คนอยู่แล้วนะ เป็นรถที่ขี่ง่าย แล้วก็มี character ที่ชัดเจน มีความพรีเมียมในตัวเอง การปรับมาครั้งนี้ไม่ได้เพิ่มราคา แต่ว่าเพิ่มออปชันมาให้มันก็คุ้มค่าอยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าเอาไปเทียบกับ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าจากที่ได้สัมผัสนะต้องบอกว่าลูกค้าอาจจะคนละกลุ่มกันเลยนะ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ อาจจะไปจับกลุ่ม mass นะครับ จับกลุ่ม มือใหม่ที่ไม่เคยขี่ Big Scooter มาก่อนนะครับ เห็นว่าเออ ซี ซี มันเยอะราคามันเข้าถึงได้ง่ายกว่า ก็อาจจะไปสนใจใน Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ แต่ถ้าใครเป็นสาย Performance มีรถมอเตอร์ไซค์หลายคัน หรืออาจจะขี่ในกลุ่มรถสปอร์ตอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการตัวจบในสิ่งที่เป็น Big Scooter จริง ๆ นะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ออปชันแบบนี้แล้วก็ได้ในเรื่องของ Performance จ๋าๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า New Yamaha TMAX Gen เก้า เนี่ยเขาตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนั้นนะอาจจะเป็นกลุ่มที่ niche หน่อยนะครับ เพราะว่าราคาค่าตัวก็แพงกว่าหลักแสนบาทเหมือนกันนะ แล้วก็ ซี ซี น้อยกว่า แต่ว่าฟีเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ให้มาไม่ได้ขี้เหร่นะ มี Cruise Control มาให้นะครับเหมือนกันนะครับ แล้วอันนี้มี Heat Grip มี heat ตัว seat ด้วยนะครับ อุ่นเบาะได้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็มีลูกเล่นอะไรต่างๆที่เพิ่มเติมเข้ามา แต่แน่นอนในเรื่องของ performance นะครับ TMAX โดดเด่นกว่า แม้ว่า ซี ซี จะน้อยกว่า ถ้า ซี ซี เท่ากันผมบอกเลยว่า TMAX แรงกว่านะครับ และนี่คือรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดของการมาทดสอบ New Yamaha TMAX Tech Max ในวันนี้นะครับ ก็ย้ำอีกทีราคาเริ่มต้น ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัวท็อปคันนี้ถ้าให้แนะนำนะ เพิ่มอีก สามหมื่น บาทนะ ซื้อ Tech Max เถอะของเยอะกว่าฟีเจอร์เยอะกว่า ออปชันเยอะกว่า แล้วก็เป็นตัวจบเลยในสายแบบ Big Scooter นะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเดิมเพิ่มเติมออปชันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่แบบใครกำลังมองหารถแบบ Big Scooter ตัวจบอยู่นะครับก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ